จังบ่ทันดอกสาโอ้ยนาเออคุณเออ ที่เขาเท่านั้นผมผมเออโต๊ะบังเกินไม่วันเงินก็หายงานไปได้ของพี่มากลับกลายจนเมียนายแม่นบ่สบายใจ ใจเอ้ยใจของเจ้าช่างแปรเปลี่ยนที่เคยเตือนเจ้าแล้วจำได้ไหม ว่าคนดีของพี่ยังแทนใจ
ซานเหล้าคนหลายคัก
ก่อนที่ไปเศร้าที่อาละเมียเสียใจ เมียบอกเป็นเมียเพิ่นเสียดายเงินให้เจ้าผัวนั้นสมมาบอกเขาหน้าให้เจ้าใจเป็นเพิ่งน้ำสะเอาใจมาจ่ายเงินให้เขาใส่เขาเอาเงินแล้วเอาเมียของเมียแม่งูมีเหตุที่น้อง
กับงามให้ยังจักบาทก่อนนะขันคนแหล่ๆคือไอได้เห็นเต็มตาพอมีกำลังวังชาเหตุงานหาเงิน ลุดตนสายตาพ่อวอนักเฮ็ดก็ซอยังได้พ่อนาเพิ่น ลุดตนสายตาเจ้าของยังได้จอบซองแล้วเห็นน้องทำเมินเบิ่งแต่ตาปากไอ้บอกกล้าเอินทำนี่ก็เมินกันบ่น้อคนแต่สายตามองข้าดอกบ่โตกดอกลาแต่ความโซภามาให้เป็นยาแก้จนเพราะความสวยเจ้าแก้มเรายำแรงสักหนบ่ห่วงใยคนแต่รู้ตนสายตา ลุดตนสายตาพ่อบ่นักเฮ็ดก็ซอยยังได้พ่อนาเพิ่น ลุดตนสายตาเจ้าของยังได้จอบซองแล้วเห็นน้องทำเมินเบิ่งแต่ตาปากไอ้บอกลาเอินกับนี่กับเมินแม่นบ่น้องคนแต่สายตามองข้าดอกบ่โตดอกลาแต่ความโซภามาให้เป็นยาแก้จนเพราะความสวยเจ้าแก้มเรายำแรงสักหนบ่ห่วงใยคนแต่ลืมตนสายตาบ่ห่วงใยคนแต่ลืมตนสายตา
นิทานก่อนบ่ฮอนบัน เอามากันประชันบท แนวใดดีบ่มีโทษเตืองบุญหนุนคำออกมาลำคืนนี้บทบาทนี้ที่ใดเป็นมือแรกพร้อมกับอีสามหมวดนั่นก็คือหมวดเตยหมวดเอ็มและก็หมวดโอน นี่พวกเจ้าหูบ่ว่ามือนี้มันเกิดเอียงขึ้น เมื่อนี้นะมีเศรษฐีผู้หนึ่งเอาซ่องขาวมายัดใต้โต๊ะแต่ว่าเฮานี่ก็บ่ได้รับไว้เพราะว่ามันผิดจรรยาบรรณของตำรวจพวกเจ้าที่นั่งอยู่นี่ก็คือกัน ขั้นเฮานี่หูว่าผู้ใดนี่รับซ่องขาวหรือว่าซ่องผิดกฎหมายมานี่เฮานี่สิเขียนหนังสือแจ้งนายแล้วก็ไล่พวกเจ้าออกไปเบิดเลยเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้
เข้าใจแล้วครับผู้กอง ผู้กองครับ
ว่าจะมาคอยขาตั้งแต่เวน ทางหัวหน้าเพิ่นเลือกเป็น นิทานมวนแต้มสมัย เธอใจแน่บ่นอครับผู้รับฟังอยู่ริมหาด
ฤดูกาลที่สามเขาฝากเอาคำมาอ่อนเย็น เอาเสียงแคนเสียงพิณ ศิลปินพื้นบ้านอีสานมีบ่เสื่อมสูญ คอยติดตามจากไม่พุน ให้รอเบิ่งน้องบทก่อนมีคำสอนเตือนใจอย่าสุไลเมื่อบาน ขอบคุณศรัทธาทานผู้ทำทานทุกกรรมฝ่าย แสนดีใจเหลือหลายได้มาลำเอวลอง ฉลองเขา ให้ซอยงานเด้น้อง ในคืน อารมณ์พี่น้องโลก อยู่เดียวเดี่ยวโดดมานานหลายปีตั้งแต่เขาหนีหนีไปมีหลาย ปียามเศร้าก็เหงาให้อะไรเหมือนหนังยิ้มแทงใจอยู่ทุกวันเรื่อยมาว่าจะลืมเขาไม่ได้หนอใจผ่านเลยไปตามกาลเวลา เริ่มวันเฮาก็บางสางตาแต่แล้วเมื่อเงาคือยามมาเจอหน้า คนคลาย ยา พี่น้อง แม่น้องสาวหันมามองสายตาจ้องสะกิดจะมองมาตำตึงใจพี่ความก็หลังสั่งมาหอดมือนี้มากลายเป็นเบอร์สองปันพี่น้องฟ้าแฝดเดียวกันปันพี่น้องฟ้าแฝดเดียวกันเพราะในใจมาขิดสิ่งเลยมาฝืน ใจฝืนไม่ได้เลยปวดแสบแสนเหมือนเธอเป็นตัวแทนแฟนเก่าที่เขาจากไป จะให้ลืมลืมเขาได้อย่างไรเห็นต้องตาแล้วไงไม่ไว้บาดใจทันทีหากเธอมีเมตตาคนที่โลกตรง ช่วยประทมพยาบาลพี่หน่อยสิ ดูแลแผลใจสยารักษาอย่างดีลูกหัวใจช้ำที่มีคงหายจากไปไม่หวน โอ้ยในนางรู้ตนบ้างนี่บอกหนทางนี้ซอยไอไม่แน่ซึ่งจริงแม่เสออกมาให้หูสุฟังแล้วเถอะนะขันเอาบังแต่ยังบ่มีไผขันเอาบังแต่ยังบ่มีไผเสรักษาแผลใจให้พี่ใส่เด้อน้องให้พี่สายเด้อเด้อน้อง
อายุเวนาของมองภาพถ่ายจะฝากอายต่างหน้าเมื่อขาเขา คืนว่าขับโพดเพียงเดาเดาทั้งสองเรานั่งเล่นข้างกองฟาง เดินง่ายพี่ชายยังเยาหยอกจะช้ำชอกเยี่ยมนวลชะมองมางน้องเอามือปกป้องเก็บสองทางคิดเอ็นปากบางบางอยากจะจูบสักทีมาเข้าดีมันเหลือเพียงรูปถ่ายกับจดหมายกันนั้นที่เคยได้อ่านทวนโลกครบถ้วนกลับมาอ่านอีกที่สองไปสนีตาจอกน้องใส่ซองสีฟางหวนถึงหน้ากลับมามองภาพเด่นทหารเกียนห่วงบ้านแต่ยังยุ่งยังไป ก็ไกลหัวใจพี่ยังอยู่ยอดชูจะเป็นใจเรือไรน้องสองปีน้องจ๋าตั้งตารอรู้ไหมน้อว่าพี่ห่วงเจ้าเหลือเกิน เข้าเวรเห็นสาวมาเดินผ่านลูกในพันในพลใส่ชุดเขินสายตาของพี่ได้เผชิญแต่บังเอิญดูต่างหาไม่ได้เลย เลยสวยแค่ไหนไม่เหมือนเจ้ารักเก่าคิดถึงจึงเฉลยน้องอยู่หลังห่วงบางไม่แม่สามเชยห่วงจังเลยจึงปักเสียงลอยลม บางวันกลมมองดูภาพถ่ายคือภาพยิ้มไม่อายบางครั้งคิดหายคิดหอดหายยังพักผ่อนนอนเย็นเห็นเวลาหลับไหลผู้อื่นนอนเบิกเกียงเหลือเพียงอายใจช่างวนหอยเล่าคือบ่เศร้าอยู่เรื่อยยันเป็นอายเปลี่ยนใจ คิดไป